กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ชาดกห้าร้อยชาติ กระต่ายผู้สละชีวิต สอสปันดิตชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถีทรงปรารภการถวายบริขารทุกอย่างของพ่อค้าชาวเมืองคนหนึ่งได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นกระต่ายอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งท่ามกลางหุบเขาและแม่น้ำล้อมรอบ มีสัตว์เป็นเพื่อนกันอักสามตัวคือลิงสุนัขจิ้งจอกและนาคสัตว์ทั้งสี่เป็นสัตว์มีศีลธรรมทุกเย็นจะมาพบกันและฟังโอวาทของกระต่ายเสมอ ต่อมาวันหนึ่งกระต่ายมองดูจันทร์รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอุโบสถ จึงให้โอวาทว่าวันพรุ่งนี้พวกเราจงพากันรักษาศีลให้ทานเถิดเพราะมีผลบุญกุศลมากฉะนั้นพวกท่านจงเตรียมอาหารไว้แบ่งปันคนขอทานเถิด สัตว์ทั้งสามรับคำแล้วกลับไปยังที่อยู่ของตน ครั้นรุ่งขึ้นมีนายพรานคนหนึ่งตกเบ็ดได้ปลาตะเพียนเจ็ดตัวฝังทรายกลบไว้แล้วก็ข้ามไปทางใต้น้ำต่อไป นาคออกหาอาหารได้กลิ่นปลานั้นแล้วจึงร้องขึ้นสามครั้งรู้ว่าไม่มีเจ้าของแล้วจึงคาบเอาปลาทั้งเจ็ดตัวไปยังที่อยู่ของตนนอนรักษาศีลอยู่ ฝ่ายลิงเข้าไปในป่าได้มะม่วงมาแล้วก็กลับที่อยู่ตนนอนรักษาศีลอยู่ ส่วนเจ้ากระต่ายรักษาศีลอยู่ที่อยู่ของตนไม่ได้ออกไปหาอาหารมาไว้ให้ทานคิดที่จะสละชีวิตให้ทานว่า ถ้ามีคนมาขออาหารงาและข้าวสารของเราก็ไม่มี ถ้าเช่นนั้นเราจะให้เนื้อของเราแก่เขาก็แล้วกัน คิดแล้วก็นอนรักษาศีลอยู่ด้วยอานุภาพแห่งศีลของกระต่ายเป็นเหตุให้บัลลังก์ของท้าววสักกะเร่าร้อน ท้าวเธอจึงลงมาพิสูจน์คุณของศีลของสัตว์ทั้งสี่ด้วยการแปลงร่างเป็นพราหมณ์ไปยังที่อยู่ของนาคก่อน ร้องขออาหารกับนาค นาคจึงกล่าวว่า พราหมณ์เรามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัวขอเชิญท่านบริโภคเถิด พราหมณ์รับไว้แล้วก็ไปที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอก เอ่ยปากขออาหารอีกสุนัขจิ้งจอกก็มอบอาหารให้พร้อมกับพูดว่า พราหมณ์ ข้าพเจ้ามีเนื้อย่างสองไม้เหี้ยหนึ่งตัวนมส้มหนึ่งหม้อเชิญท่านบริโภคเถิด พราหมณ์รับไว้แล้วก็ไปที่อยู่ของลิงเอ่ยปากขออาหารเช่นเคย ลิงก็มอบอาหารให้พร้อมกับพูดว่า พราหมณ์ มะม่วงสุกน้ำเย็นร่มเงาไม่อันร่มรื่นขอเชิญท่านบริโภคและพักผ่อนก่อนเถิด พราหมณ์รับไว้แล้วก็ไปที่อยู่ของกระต่ายพร้อมร้องขออาหารเช่นเดิม กระต่ายดีใจจึงพูดว่า พราหมณ์ ขอเชิญท่านก่อไฟเถิดเราไม่มีอะไรจะให้ท่านนอกจากเนื้อของเรานี่แหละขอเชิญท่านบริโภคเราเถิด ว่าแล้วก็กล่าวเป็นคาถาว่า กระต่ายไม่มีงาไม่มีถั่วไม่มีข้าวสาร ท่านจงบริโภคเราผู้สุขด้วยไฟนี้แล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิด ท้าวสักกะจึงเนรมิตให้มีกองไฟขึ้นแล้วบอกให้กระต่ายทราบ กระต่ายลุกขึ้นจากหญ้าแพรกสลัดขนไล่สัตว์อื่นๆสามครั้งมีความดีใจไม่กลัวต่อความตายกระโดดเข้ากองไฟไปแต่ก็ต้องแปลกใจว่าไฟทำไมเย็นยิ่งนักจึงถามพราหมณ์ดู ท้าวสักกะในร่างพราหมณ์จึงกล่าวว่า ท่านบัณฑิตเรามิใช่พราหมณ์ดอกเราเป็นท้าวสักกะมาเพื่อทดลองศีลของท่านเท่านั้นเอง กระต่ายพูดว่า ท่านท้าวสักกะท่านหวังจะทดลองข้าพเจ้าเท่านั้นเองหรือ แล้วชาวโลกจะรู้ว่าข้าพเจ้าปรารถนาให้ชีวิตเป็นทานได้อย่างไรกันเล่า ท้าวสักกะตอบว่า คุณความดีในการเสียสละชีวิตเป็นทานของท่านครั้งนี้จะมีปรากฏตลอดไป ว่าแล้วก็เขียนรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ให้ชาวโลกได้เห็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็หายวับกลับเทวโลกไปสัตว์ทั้งสี่ตัวได้รักษาศีลจนตราบสิ้นชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรักษาศีลเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน เพราะผู้มีศีลเทวดาย่อมคุ้มครอง นิทานชาดกนิทานก่อนนอน ตอน กระต่ายตื่นตูม ทุทอทุพายชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภเดียรถี นักบวชนอกศาสนา ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีดงตาลกับต้นมะตูมอยู่ติดทะเลด้านทิศตะวันตกของป่านั้นณที่ดงตาลนั้นมีกระต่ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใต้ต้นตาลใกล้ต้นมะตูมต้นหนึ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งเจ้ากระต่ายออกเที่ยวหากินอิ่มแล้ว กลับมานอนพักผ่อนอยู่ใต้ใบตาลแห้ง กำลังนอนคิดเพลินเพลินอยู่ว่า ถ้าหากแผ่นดินนี้ถล่มเราจะไปอยู่ที่ไหนหนอ ทันใดนั้นเองผลมะตูมสุกลูกหนึ่งได้หล่นลงมาถูกใบตาลเสียงดังลั่น เจ้ากระต่ายนึกว่าเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม จึงร้องขึ้นสุดเสียงว่า แผ่นดินถล่มแล้วแล้ว พร้อมกับกระโดดวิ่งหนีไปสุดชีวิตโดยไม่เหลียวหลังมาดูเลย กระต่ายตัวอื่นๆเห็นมันวิ่งหนีอะไรมาสุดชีวิตจึงร้องถามมันว่า เจ้าวิ่งหนีอะไรมา มันทั้งวิ่งทั้งร้องตอบว่า รีบหนีเร็วแผ่นดินถล่มแล้วแล้ว กระต่ายจำนวนนับพันต่างก็รีบวิ่งหนีตายตามมันไปด้วย สัตว์ป่านานาชนิดเมื่อทราบข่าวต่างก็วิ่งหนีตามกระต่ายไป ฝูงสัตว์วิ่งหนีตามกันมาเป็นทิวแถว ราชสีห์เห็นสัตว์น้อยใหญ่วิ่งกันมาฝุ่นฟุ้งกระจุยจึงร้องถามไปว่า พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา ได้รับคำตอบว่า เจ้านายแผ่นดินที่โน้นถล่มแล้วพวกเราวิ่งหนีตาย แล้วก็วิ่งไปต่อบ่ายหน้าไปทางหน้าผาสูงชันโดยไม่รู้ตัว ราชสีห์ด้วยความกรุณาในสัตว์ทั้งหลายเกรงว่าจะตกเหวตายเสียหมด จึงวิ่งไปดักข้างหน้าพร้อมกับคำรามเสียงดังลั่นขึ้นสามครั้งสัตว์ทั้งหลายพอได้ยินเสียงราชสีห์ก็พากันตกใจกลัวตื่นจากภวังค์หยุดวิ่ง ราชสีห์จึงถามว่า ใครเห็นแผ่นดินถล่มบ้าง พวกสัตว์บอกว่า ช้างเห็นขอรับ ช้างบอกว่า เสือเห็น เสือบอกว่า แรดเห็น แรดบอกว่า ควายเห็น ควายบอกว่า หมูป่าเห็น หมูป่าบอกว่า กวางเห็น กวางบอกว่า กระต่ายเห็น พวกกระต่ายจึงชี้บอกว่า กระต่ายตัวนี้เห็นแผ่นดินถล่มครับ นายราชสีห์จึงถามกระต่ายตัวนั้นว่าเป็นจริงหรือเปล่า กระต่ายตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นจริงๆนายท่านขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ใบตาลก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้น ข้าพเจ้าจึงวิ่งหนีตายมานี่ละ นายท่าน ราชสีห์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง จึงบอกให้สัตว์ทั้งหลายรออยู่ที่ตรงนั้นส่วนตนและเจ้ากระต่ายได้เดินกลับไปดูสถานที่ต้นเหตุ ตรวจดูเห็นผมมะตูมสุกลูกหนึ่งวางอยู่ก็เข้าใจทันที จึงกลับมาบอกสัตว์ทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายเลิกกลัวได้แล้วเสียงแผ่นดินถล่มเป็นเสียงผลมะตูมสุกหล่นกระทบใบตาลแห่งดอก เลิกกลัวได้แล้ว สัตว์ทั้งหลายอาศัยราชสีห์จึงเอาชีวิตรอดมาได้ พระพุทธองค์จึงตรัสพระคาถาว่า พวกคนโง่เขลายังไม่ทันรู้เรื่องราวแจ่มแจ้ง ฟังคนอื่นโจสอขานก็พากันตื่นตระหนกพวกเขาเชื่อคนง่ายส่วนคนเหล่าใดเป็นนักปราชญ์เพียบพร้อมด้วยศีลและปัญญายินดีในความสงบแอละเว้นไกลจากการทำชั่วคนเหล่านั้นหาเชื่อคนอื่นง่ายไม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนแต่จะเชื่ออะไรใครควรพิจารณาตรวจสอบความเป็นจริงเสียก่อน เพื่อความถูกต้องจะไม่ได้เป็นอย่างกระต่ายตื่นตูม ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่มา หนังสือนิทานชาดกโดยพระมหาสุนทรสุนทรธมโม